เอาละครับทุนครับ รูนี้เหมือนจะเป็นรูปูครับที่ผมใส่ไว้แต่เชือกมันตึงนะ
ของแท้แท้ไหม
โอ้อันใหญ่ โอ้โห ไม่ใช่ไซส์ธรรมดาครับโอ้โห โอ้โห
ของแท้
มือ โอ้
ถ่ายรูปให้ดีของแท้แท้หว่า
โอ้โห เกิดมามึงจับกบได้ มาดูมาดูไอ้น้อย
โอ้
เกิดมามึงจับกบแบบนี้ได้เลย จุงกระครับผมสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆทุกคนครับวันนี้พามาปลาไหลกับเสี่ยมุมครับผมนี่
สวัสดีครับแล้วครับ
นี่ปลีกตัวมาครับหยุดเสาร์อาทิตย์ มาอย่างไกลแต่เขาก็สละเวลามานี่เดี๋ยวเราไปใส่ปลาไหลกันครับ
มาก็คือว่า
เจอแล้วผมเจอแล้วหนึ่งหนึ่งรูใส่ไปแล้วนี่ตรงนี้ในน้ำครับผมแล้วก็เจออีกหนึ่งรูนี่ตรงนี้ ลักษณะคล้ายรูปูครับแต่ว่า
โอ้นี่รู
นี่หอยก็ไปกินครับ
นี่นี่อีก
โอ้หลายรูเลยครับผมเจอหลายรูเลยครับ เดี๋ยวไปใส่กันครับผม นี่พี่น้องดูรูเป็นๆนะ ฮะแต่ว่าปลาไหลเอรู ไอหอยอยู่หน้ารูครับผม นี่ฮะที่ผมเคยบอกจะเจอหอยเจออะไรนะมีรูปลาไหลแน่นอนครับนี่ อ่ะใส่เลยครับสนอม
พามุมก็ไม่อยากลงเนี่ยพอลงแล้วมันจะหมานไง
อืม อ่ะ
กินเลยไหมกินเลยไหม
ยังไม่รู้ เดี๋ยวไปก็ทรงตันเนี่ย โอเคครับทุกคนที่เดียวครับเจ็ดรูครับใส่ไปแล้วเจ็ดรูเนี่ย ไม่ถึงห้าเมตรครับผม อาจจะเป็นรูเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ารูมันขนาดต่างกันบ้างก็มีครับ เราจะใส่ไปเลยนะ เจอแล้วบ่
นี่รูตรงนั่นนั่นแหละตรงโค้งนั่นแหละเออ
นี่นะ
เลื่อนออกไปดู จะรูใหญ่รูหน่อย
โอ้โดนพันผมกลมโดอีกแล้วครับ
ฮะ
ไหน
อยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่เห็นมี โอ้โดนหลอกอีกครับ โอ้โห ไม่มีครับ นี่ ไปเปิดดูข้างบนมุม
บนมีอะไรมีไอ้นี่ด้วยเหรอ
นี่
ใช่ไหม
โอ้โห เนียนตึกเลยครับ
ขาย ตรงนี้
โอเคพี่น้อง ขอใส่ก่อนโอ้เยอะ เยอะจัดใส่ไปด้วยถ่ายไปด้วยมันถ่ายลำบากครับ บางรูส่วนมากจะอยู่ในน้ำครับผมเดี๋ยวขอใส่แป๊บนึง เอาละครับทุนครับ รูนี้เหมือนจะเป็นรูปูครับที่ผมใส่ไว้แต่เชือกมันตึงนะ เดี๋ยวผมจะดึงขึ้นมา เหมือนรูปูเป๊ะเลยมันยิงเข้าฝั่งนี้เดียวก็ไม่ไม่ไม่ลงมาหาน้ำนะครับผมเป็นรูปลาไหลที่แปลกมาก
จะเป็นปูก็ได้ปูอยู่ด้วย
เอออาจจะเป็นปูก็ได้เดี๋ยวลองดึงมาครับตัวใหญ่ไหมถ้าเป็น
ปูหรือปลาไหลครับ ปูหรือปลาไหล ถ้าไม่สู้กับปูอ่ะ
เฮ้ยสู้กับมุม
โอ้ยสู้ปลาไหลครับ
โอ้ ยสู้หนักเท่
ปลาไหล
โอ้ยมุม
ปลาไหลแท้ ของแท้แท้วะ
โอ้
ของแท้แท้ไหม
โหอันใหญ่ โอ้โห ไม่ใช่ไซส์ธรรมดาครับโอ้โห โอ้โห
ของแท้
มือ
โอ้ถ่ายรูปให้แน่ของแท้แท้หวะ
ปอ
นี่มันของแท้
โอ้ใหญ่โคตรๆเลย
ไม่เจ้า
รูปูชัดๆโอ้ สุดยอด ครับมาอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้กำลังไล่เก็บเบ็ดครับผม ยาม สองสามขั้นแรกก็หมานซะแล้วเจ้าวัง
อ่ะเบ็ดหายไปไหน เบ็ดหายไปไหน
นู่นข้างบนนู่น อย่าทำให้ตื่นเต้นไหม ใช่ไหม เฮ้ยนึกว่าเป็นหาย บนนู่นหรือเปล่าดูหอยครับ หอยอยู่ด้านบน นี่ รอยเขาใส่ครับ นี่เราหอยมากิน เอออันนี้ไม่กินครับ นี้ไม่กิน โอ้อันนี้ไม่ตึงเลย อันนี้ก็ไม่กินว่ะ
ไม่เก็บ
เสียดายครับ นาทีแห่งความระทึกขวัญ จุดเดียวใส่เกือบสิบคันครับ ข้างหน้าเนี่ย ที่ถ่ายดูตอนช่วงแรกๆครับ คือใส่ไว้เกือบสิบคัน จุดเดียวนะพี่น้องมีแต่รูใหญ่ๆเท่านั้นเลยไปดูว่าจะหมานเหมือนไอ้เจ้าวังตัวนี้หรือเปล่าครับไปครับผม ไปไหน ไอ้เราก็งงเลยเขาจะไปไหนเขาจะไปไหนของเราเนี่ย
มัวมัวตัว
โอ้ต้องกลับต้องกลับลำนะหมอ ไปครับ
ทำไมไม่มี
เออ เอ้ยขวดนั้นหัวมันทิ่มๆนิดหนึ่งนะ
ฮะ
นั่นน่ะขวดนั้นน่ะ
อันนี้ก็หลายขวดเหมือนกัน
เอาละ กี่ขวดแล้วฝั่งนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่น่ามี
ไม่มี อันแรกไม่กินครับ
จริงไหม
ไม่กิน
เอาไว้ก่อน ไว้บนหมวกกันแล้ว
เอออันที่สองนี่ก็ไม่กิน
โอ้ตรงนี้หวังผลได้เนี่ยถ้าปลาไปนี่หาแตกไง
เออมีแต่รูวางผลทั้งนั้นเลย ไม่กินครับ
เฮ้ย อะไรวะ สองแล้ว
ไอ้รูนี้เชือกอยู่ไหนฮะ เนี่ยรูเนี่ย โอ้โหสุดเลยครับมุม
ถึงเปี้ย
รูนี้วางที่บนรูแล้วเนี่ย
อ๋อ ใส่หัวดึงเลยพี่ครับ
เนี่ยสอดนิดเดียว เอาละเอาละครับผม
เป็นเจ้าวัง
ชิบหายแล้ว
ติดไม้ ทรงยังคือ
ไม่ติดไม้ ดึงคืนละ
ของแท้ ของแท้ ของแท้ไหม
โอ้โห
ของแท้แท้วะ
เจ้าวัง
โอ้โหของแท้อีกแล้
โอ
ว้
สองตัวมันเกือบโลกว่าแล้วเนี่ย
โอ้ถ่ายรูปอีกของแท้
โอ้โห
ไอ้ไม้พายไป
โอ้ตกใจหมดเลย เสร็จ โอ้ย ของเท่ ใหญ่
มันไม่ค่อยตึงอ่ะ น่าจะตัวเดียวนะรุ่นนี้
ไอ เชือกมันยาว อืมไม่ ไม่ติดครับอันนี้ไม่ติด เห็นไหมทุกคน เฮ้ยไอ้นั่นเชือกหายไปเยอะนั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
ลองดูจะของแท้ไหม
หยอด บับ
ของแท้ไหม
อันนี้ อันนี้ไม่กินครับ
เอ้าวางติดกันเลยวะ
เออ ไม่มันดูแค่ ไม่ไม่มันโดนบ่วะมันเอ เบ็ดมันออกมานอกรูเกือบนอกรูอะ ต้องขยับโดน เอ๊ะเอาละ เนี่ยดูเนี่ย
แท้หรือเปล่าครับ อ๋อดู
โอ้โหดูเหยื่อไอ้เชือกเดือเพียบเลย ไม่ติดครับไม่กินครับ รูบักใหญ่เลย
ตัวเดียวกันนะมั้ง
แต่อันนี้ครับของแท้แท้วะอันนี้เชือกตึงครับ
ใช่เหรอ
เอ้า เจ้าวังท่านผู้ชม
จะวางอีกแล้วเหรอ
ไปติดไหม โอเค
อ่ะ
ลุ้นเด้อ
ดูเด้อ ของแท้หรือของปลอม
ลุ้นเจ้าวังตัวที่สามครับ ฮึบ
สู้ไหม สู้ไหม สู้บ่ เฮ้ย ไม่หรือเปล่า อย่าขาดนะ
เออ
สู้บ่
สู้สู้สู้
สู้บ่สู้บ่ขอขอเจ้าวังขอเจ้าวัง
มายังเฮ้ย
ขาด
โอ้โหกูไม่น่าสู้เลยเบ็ดง้างเลยครับ โอ้โหตัวใหญ่ เฉอะหน้าใจอยู่แล้วเฮ้ยน่าจะเก็บไว้ก่อนโอ้โห โชกุนง้าง โอ้เจ้าวังไปเท่านี้แน่นอน โอ้ ขักได้ว่าจะผูกไว้ตรงนี้แล้วเนี่ย ขอสู้อีกหน่อยมันดึงมาไง
โอ้
โอ
โอ้
ยเบ็ดง้างเลยครับ ประสบการณ์ก็มีนะแต่ว่าใจมันมันพาแล้วอะ โอ
ไม่ใช่ตัวน้อยนะเป็ดง้างขนาดนั้น
้ย ตัวใหญ่แล้ว ตอนไหนก็ไม่รู้จักเข็ดครับโอ้ยพลาดอีกแล้วพลาดแล้วพลาดอีก มันพลาดจะตัวใหญ่นี่แหละโอ้ย มันดึงมาไงแล้วลองดึงสู้อีกนิดนึง หลุดปึ๊ดเลยโอ้เบ็ดง้างเลยโชกุนมันง้างยากนะตัวตัวใหญ่มากๆอ่ะ
นู่นใช่ไหมอันหนึ่งขวดใช่ขวดมาวะ นู่น
ไม่ใช่
ฮะ
เฮ้ยใส่ป่าวะไม่ได้ใส่ถ้าใส่ ถ้าใส่มีสัญลักษณ์แน่นอน
เฮ้ยไปดูก่อน
เนี่ย วางไว้เฉยๆคนมันทิ่มเอง เออว่ะ เฮ้ยแต่เชือกมันหายไปเยอะนะ
เอาลองดูดู
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน
ไอ้
ไอ้อันนี้ ยี ยี อะไรเดี๋ยวมดเฉยๆ ยี ปูดูไม่ปูก็ตัวเล็กเลย
โอ้เสียดายจริงเนาะ
เออ
โอ้อยู่หลายตัวนะ
อืมครับ
โอ้แกปุ๊
นะ
เห็นไหมเนี่ย เห็นหัวไหม
เอ้ย กบตัวใหญ่ทุกคน
มันจะมุดหนีไหมให้มันมุดตรงนั้นนะเหมาจับเอาเลย ให้กบไหม
กบ ถ่ายเลยถ่ายเลย
ฮะ
ถ่ายเลยเดี๋ยวจะคุบเอาเลย
มันจะมุดแอบอยู่ในหญ้านั่นแหละ เดินไป เดินไปดูสูงๆนี่มันจะแอบเข้ามุดอยู่ในหญ้านั่นแหละ เดี๋ยวมันมุดอยู่ในหญ้านั่นแหละ เฮ้ยทำไมมันเชื่องจังวะ
โอ้โห เกิดมามึงจับกบได้
มาดูมาดู
โคตรใหญ่เลย เกิดมามึงจับกบแบบนี้ได้เลยทำไมมันใหญ่กว่าให้จับอ่ะทุกคนโอ้ย
เอ้ยอย่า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 
โอ้ โห ใหญ่
ปก
เอ้ยหลุดปลาไหลได้กบตัวใหญ่ไหม
เออ
มันไม่ใช่คางคกไงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กบเนี่ยนอนด้วยมันเหมือนฝันเลย
นะ กบโอ
กบ
้ อะ
ทำไมตาดีเลยวะ
เฮ้ย ระดับพรานแล้วเนาะ
โอ้สองเหตุการณ์ใหญ่ครับยังยังตะลึงไม่หายเลยปลาไหลไซโลหยุดหลุด ไซใหญ่หยุดนะครับ แล้วก็มาจับกบได้โอ้ โอ้นึกไปกันที่เสียดายปลาไหล ก็ตะลึงก็
แล้วก็ดีใจที่ได้กบ
เอออันไหนวะแปลกๆเว้ย วันนี้แปลกมากเลยแล้วเราใส่แค่ไม่กี่รูเองนะปลาไหล
กบแล้วกบมันนิ่งอ่ะมันน่าจะเห็นเรือว่ากบ
เออ น่าจะเห็นเรือสีแดงพันหมูบอกว่าถ้ามันเห็นสีแดงอ่ะมันชอบครับกบมันชอบสีแดง
เออ มันกบมันชอบสีแดงสมัยเด็กเคยตกกบแล้วก็ต้องไอ้
ใส่ดอกไม้
มัดดอกไม้แดงไงมันจะมันจะวิ่งตามเลย
เออ มันจะกระโดดตามกดกระโดดงับเลย
มันน่าจะเห็นเรือพานเหมาเนี่ยแดงแป๊ดขนาดนี้
เออ ไม่มีประโยชน์เฉย เออ ถ้าเอาสีน้ำเงินมาอาจจะไม่ได้เดี๋ยวนี้ อันนี้รูหนึ่งรูนี้อยู่ตรงหินนะครับผม มีแต่หิน ไม่รู้กินไหมนะครับเพราะขวดยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูกัน รูใหญ่มากเลย เจาะไปเจอครับ เหมือนรูที่เขาเคยเอออะไรนะเคยมาหา ฝั่งซ้ายมือมีรอยโกยขึ้นข้างบนครับ ก็เลยมามาโกยดูข้างๆนี้อ้าวเจอรูครับ มาดูว่าจะติดไหมถ้าติดนี่ก็ไซส์ใหญ่เหมือนกันครับ
อ้าวนี่เราไม่ได้สัญสัญลักษณ์ไว้
เออไม่ได้ผูกเลย
ถึงไหม
เฮ้ยตึงไว้มุม
ถึงแล้วครับเอา
เอ้ยเลี้ยว
หักหัวเลยทำการแสดง
สนมสนม
ของแท้อีกหรือเปล่า
โอ้ยติดครับ
อย่าดึงสวนขึ้นฝั่งเยอะเพราะว่ามันจะบาดเชือก ยังไง ยังไง คือดังคึกวะ
คือน่าจะหินอ่ะ
กดกดลงต่ำหน่อย
มัน มันไม่ดึงกลับว่ะมุม แต่มันแน่นอะ
โอ้หิน
มันกลัวมันจะกลัวว่ามันจะพันอยู่กับ
ไม้กับอะไรนะ
เออกับหินกับอะไรเนี่ย ดูครับ ไม่มา เห็นไหม เก็บเสื้อก่อน เสื้อไว้ชิดกล้อง เออ
โกยสองมือก็ได้มัดไว้ก่อนก็ได้มันไม่ดึง
เดี๋ยว ได้อยู่ได้อยู่
งงจับกบได้ไง
เออ
เอาสองมือเลยก็ได้วางไว้ก่อน
เฮ้ยมันจะมาแล้วแต่ไม่รู้ว่ามาไม้หรือมาอะไร
น่าจะไม้อยู่ มันไม่ดึงกลับก็ไม้อะ
ดึงกลับไหม ไม่ดึงกลับ
ล้วงเข้าไปดู
อือหืออือหือ
ลากไม้เหรอ
เฮ้ย เหมือนสู้กับมุม
อ๋อ มีเหตุผล
เหมือนนะ อาจจะได้แค่เหมือน เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วเอ้ยติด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 
อย่าอย่าดึงอย่าอย่านี่
ใหญ่อยู่นะผมว่านะ แรงมันดึงแรงดึงเยอะเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องรีบไม่ต้องตื่นเต้น
โอ้โหเหลืองซึกปึ้งครับ โอ้ย
อีกแล้วครับท่าน
มีแต่รุ่นใหญ่เจ้าวังกันนะเลย
เอ๊ะเดี๋ยวเก็บ
อืม
เสียดายตัวที่ขาดไปเนาะ
เออมันสี่ตัวแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวพรานเหมาจะเดี๋ยวผมจะเปิดเพราะว่ามันมีกบนะ
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อต้องระวังนะเพราะมันมีกบ
เออเออลืมลืมลืมเอาละครับโอ้โห
กบหนึ่งตัว
กบหนึ่งตัวปลาไหล
ขาโคตรอ้วนกบ
สาม เออ อุ้ยหมาในกบเฉยนี่สายตาพันมุมดีครับมันไม่เจอกบพอดี โอ้ปลาไหลครับโคตรใหญ่เลยพี่น้องโอ้ ดูคำบรรยาย โอเคครับสรุปผลงานครับ วันนี้กี่แต้มนะสามแต้มเหรอ
สามแต้มหลุดไปหนึ่ง
หลุดไปหนึ่งเป็นสี่
น่าน่าตัวใหญ่เบ็ดง้าง
เบ็ดง้างอีกอันหนึ่งผมใส่ไว้รูเท่านี้เลย
แล้วก็ฟุก
เดี๋ยวตอน ตอนเช้ามาดู
ฟุกได้กบหนึ่งตัว
ปุ๊บ ได้กบหนึ่งตัวเดี๋ยวให้ดูครับ โคตรใหญ่เลย กบไซโล
ปลาไหล ปลาไหลก็ตัวใหญ่
ปลาไหลก็มีตัวใหญ่ไซโลครับ ว้าวดูครับโอ้โหอย่างกับคางคกเยเค อ่ะโอเคพี่น้องก็ แบต GoPro มันหมดนะผมไม่ได้ชาร์จไว้ ก็เช้านี้ไม่ได้สักตัวครับใส่ไว้คันเดียว แต่ว่าได้คุ้มอยู่ครับผมได้มาสามแต้มกับกบหนึ่งตัวครับผมถือว่าโคตรโคตรโคตรมันเลยหลุดไปตัวหนึ่งครับผมก็เป็นบทเรียนอีกแล้วนะครับเวลาสู้ปลาไหลใหญ่ อย่าไปสู้มากนะครับ จะเป็นไงก็ผูกไว้นะครับผมโอ้โหไม่น่าเลยเสียดายครับแต่ก็อ่ะละ บทเรียนราคาไปอีกครั้งหนึ่งครับผม ไงใครอันนี้แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์แชร์ด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้านะฮะ นี่ลาก่อนสวัสดีครับ